เข้ม-หัสวีร์เปิดใจพร้อมเคียงข้างหนิงปณิตา ล่าสุดพระเอกดังน้องชายสุดที่รักของหนิงออกมาเปิดใจถึงประเด็นพี่สาวนะคะ เจ้าตัวบอกว่าตัวพี่หนิงเองเนี่ยเป็นคนที่จัดการอะไรให้เก่งมากๆเลยนะ ทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องการงานพี่เขาจัดการได้ดี ตัวเข้มเองเนี่ยให้กำลังใจ เข้มรู้สึกว่าคนรอบข้างพี่รักพี่หนิงเยอะมาก คอยให้กำลังใจพี่หนิงเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร พร้อมกันนี้ทางด้านของหนุ่มเข้มยังบอกด้วยนะคะว่าตัวเข้มเองเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ถ้าเกิดพี่หนิงอยากพูดอะไรก็จะได้คุยกัน เข้มจะไม่ค่อยถาม เพราะมีคนถามพี่หนิงเยอะแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่ต้องการพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ที่อยากจะหาอะไรที่มันสบายใจ ผมก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนนั้น ในส่วนที่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ ผมก็จะอยู่ตรงนั้น จะคอยดูแลน้องนิลินผมเนี่ยรักน้องนิลินมาก แล้วก็รักครอบครัวนี้ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มเข้มเขาเปิดเผยนั่นเองแหละค่ะ